เบิ่งเด้ออ้าย หกปานป่าช้าเลย เบิ่งอีพ่อลาวขุดร่องน้ำมาให้น้ำมันไหลมา เบิ่งอีพ่อลาวขุดมาพู้น ลาวขุดมาตั้งแต่พู้น <laughs> ทางพู้นแปนแน่แล้ว เพราะว่าเขาเจ้าตัดเอาไปให้งัว แต่ทางพี้ติมันหกอื้อเลยเนี่ย หกอื้อเลย มันลงบ่ได้ มันแฉะ แฉะแฮงจ้า เบิ่งเนี่ย เบิ่งน้ำของน้านาย ล้นปรีเลย หูย บักพร้าวเฮาแม่อ้าย งามขนาดบักพร้าวเฮา เบิ่ง ต้นใหญ่ๆ ต้นอวบๆ เบิ่งเด้นั่น สองต้นนี่งามขนาดเลย เบิ่งแน่นั่น น้ำแหม เบิ่งเอา น้ำ มันจะท่วมถนนแล้วเด้อ้าย เบิ่งนี่น่ะ เนี่ย ปริมๆ ละ ปริมๆ ถนนแล้วเด้นี่ เบิ่งน่ะ เบิ่งเอา โอ้ย เป็นหยังสิป่าเฮาสิบ่ท่วม เบิ่งแน่ เบิ่งป่าเฮา น้ำนองเบิดเลยจ้า น้ำมันแฉะแฉะ น้ำมันแฉะแฉะ เบิ่งเอาบัดนี้ นะ ต้นตะกู อุ้ย เบิ่ง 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 มันน้ำท่วมจอดกันหมดเลยปีนี้ เบิ่งแน่นั่น กะช่างป่าเพิ่นสงสัยหนีออกเบิดแล้ว <laughs> น้ำท่วมมาจนสิฮอดถนนแล้วเด้อ้าย เบิ่ง โอ้ยเนาะ อ้าย เบิ่งอันต้นอันนั้นอ้ายหั่นน่ะ จมน้ำปอดๆ อยู่หั่น เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น ที่อ้ายปลูก เอามาปลูก เอามาแต่บ้านอันบึงกาฬแหม ปู๊น ปู๊น เห็นบ่ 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 ปู๊นนั่นน่ะ ซูมเอาเด้อ เบิ่งแน่หั่น เบิ่ง มีแต่น้ำเลยแม่อ้ายเอ้ย เบิ่งแน่ เออ มันมาตกติดๆ กันวันอาทิตย์ว่าหั่นล่ะ มันคัก แต่กี้มันบ่ปานนี้เด้ เบิ่งบัดนี้